การ The Practical Original นะครับ รายการที่จะพาพวกเราไปค้นหาเส้นทางของอาชีพที่น่าสนใจ และเดี๋ยวนี้อาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายในแต่ละวัน วันนี้เรายังอยู่ในแวดวงของการศึกษา เทคโนโลยีกับการศึกษา แต่วันนี้ตำแหน่งงานที่น่าสนใจที่อยู่ในวงการนี้ก็คือเรื่องของ Production ทำไมต้องมี Production และ Production เกี่ยวข้องกับอะไรกับเทคโนโลยีการศึกษา เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญที่น่าสนใจนะครับ ก็คือคุณกุมนั่นเอง จะมาเล่าสู่กันฟังว่า Production ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณกุมครับ
ครับ ผมกุมนะครับ Tawat Soontornrak ครับก็ตำแหน่งปัจจุบันนะครับตอนนี้เป็น Production Lead ที่ Chronicle ครับผมกุมนะครับ Tawat Soontornrak ครับก็ตำแหน่งปัจจุบันนะครับตอนนี้เป็น Production Lead ที่ Chronicle ครับ
ทำไมเราต้องมี part ของ Production Lead หรือ scope งานมันคืออะไรก่อนดีกว่า
อ๋อโอเคครับ scope งานเนี่ยจริงๆคำว่า Production เนี่ยมันคือการทำสื่อผลิตสื่ออาจารย์
ครับ
ก็คือว่าเหมือนกับเรามีโปรดิวเซอร์เรามี editor เรามีคาเมล่าเรามีดีไซน์
ครับ
แล้วก็เรามีวิทยากรที่มาถ่ายทำกับเราแล้วก็เราก็ผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเรียนออนไลน์หรือว่าการพัฒนาเรื่องของบุคคลต่างๆให้มาเป็นในรูปแบบของคอร์สเป็น
อืม
product หนึ่งขึ้นมาอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำกันอยู่ซึ่งการผลิต product เนี่ยมันก็ต้องอาศัยองค์ประกอบเหล่านี้
ครับ
ต้องมีโปรดิวเซอร์คอย control ควบคุมในสตูดิโอต้องมีคาเมล่าในการถ่ายทำต้องมี editor ในการมาตัดต่อดีไซเนอร์ในการวางกราฟิกต่างๆแล้วก็ครีเอทีฟในการคิดตั้งแต่ต้นทาง
แล้วเรารู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนฮะ
ก็ผมเรียนเกี่ยวกับคณะนิเทศศาสตร์มา
ครับ
ตั้งแต่สมัยมหาลัยครับ แล้วก็มันก็มีองค์ประกอบต่างๆว่าการจะผลิตสื่อต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่ ผมเรียนไม่ตรงสาย
อ้าว
ผมมาจากสายวารสารศาสตร์เป็นนักเขียนมาตั้งแต่ต้นเป็นนักเขียนทำนู่นทำนี่มา
ครับ
แล้วเราก็ไปแตะในวิชาผลิตสื่อเล็กๆน้อยๆก็รู้ว่าถ่ายภาพหยิบภาพหยิบกล้องมาถ่ายกันยังไงโอ้ยิ่งสมัยนี้ง่ายเลยอาจารย์
ครับ ครับ
มือถือเครื่องเดียวโอ้โหทั่วเลยแต่สมัยก่อนไม่มีสมัยก่อนกล้องฟิล์มถ่ายปั๊บปึ๊บตั้ง
สมัยก่อนมันไม่มีไง
shutter speed ตั้งอะไรยังไงโอ้เทคนิคเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้ว่าการทำสื่อวิดีโอจริงๆเนี่ยต้องทำยังไง
อืม
ตัดต่อก็เห็นเอ้าเป็นวิดีโอขึ้นมาเขาตัดกันยังไงวะไม่รู้
แล้วก่อนหน้าที่เราจะมาเริ่มงานที่เราไปได้พื้นฐานมาจากไหนครับถึงเข้ามาทำวงการนี้ได้
โอเค ก็คือพอผมเรียนนิเทศศาสตร์ที่เกี่ยวข้องวารสารศาสตร์เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเขียนนักเขียนนู่นนี่นั่นโอ้จินตนาการไอเดียไปเรื่อยเลยอาจารย์แต่ว่าทีนี้เนี่ย
ครับ
เราก็มีไอดอลเกิดขึ้นว่าแบบเอ้ยเมื่อก่อนเขาทำหนังสือพิมพ์กัน
ครับ
หนังสือพิมพ์ใครๆก็อ่านก็อยากจะเป็นนักข่าว เราก็เลยเอ้ยวารสารศาสตร์นี่แหละแล้วก็เริ่มไปทำข่าว ทำข่าวตั้งแต่เขียนลงหนังสือพิมพ์สายท่องเที่ยวสายนู่นสายนี่แล้วก็พอทำหนังสือพิมพ์ปุ๊บสักพักหนึ่งไปสมัคร เป็นสื่อช่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวิทยุ
ครับ
ก็ได้เริ่มที่จะมานั่งออกเสียงมานั่งพูดมานั่งฝึกเราก็เฮ้ย
อ่า
เราได้ออกเสียงผ่านวิทยุแล้ว
อืมลงเสียงอะ
ปึ๊บ ลงเสียงแล้วจากกลายเป็นนักข่าวปกติเขียนปกติไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาคุณเป็นใครไม่รู้เริ่มมีเสียงออกไปหา เริ่มมีเสียงข่าวต้นชั่วโมงโหอาจารย์วันที่ทำวิทยุครั้งแรกแล้วเราแบบลงเสียงปุ๊บแล้วได้ออกข่าวต้นชั่วโมงโคตรดีใจโทรไปหาคุณที่ฟังฟังนะฟังนะฟังนะเสียงผมเสียงผม เราก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆสักพัก ทีวีสมัยนี้ทีวีดิจิตอล
ครับ
สมัยก่อนเคเบิลทีวี กำลังมาเลยเมื่อก่อนเราคิดเราดูแต่ช่องหลากสีแล้วก็เริ่มเป็นเคเบิลทีวีปุ๊บเขาก็เริ่มทำเรื่องของเคเบิลทีวีกัน
อืม
ช่องอื่นๆเกิดขึ้นมากมาย ก็เรียกผมอีกกุ้ม ไปลองทำทีวีดิ ไม่มีความรู้เลยอาจารย์ทีวีทำกันยังไงวะ รู้แต่ว่าโอเคมีสคริปต์ต้องมีภาพแล้วก็มีผู้ประกาศคอยเล่า
ฮะ ครับ
อ่ะเราก็ครูภาครักจำไปดูว่าเฮ้ยทำยังไงดีเฮ้ยวิดีโอมาจากไหนวะเนี่ยก็ไปหาซอหาต้นทางไปดาวน์โหลดมาไปดูสคริปต์
อืม แต่ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องข่าวเหมือนเดิม
ข่าวเหมือนเดิมแต่มันได้ซึมซับเรื่องของ production แล้วเราได้เริ่มเห็นแล้วว่าการผลิตสื่อแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะช่างจะได้ footage มาช่างภาพหยิบกล้องไปถ่าย จะเขียนข่าวอ่ะครีเอทีฟต้องมานั่งเขียน revise script นู่นนี่นั่น
ครับ
จะ control จะคุย จากคิวงานรายการสดต้องทำยังไงบ้างเห็น part production มากมายเลย
อืม
โปรดิวเซอร์ต้องทำยังไง co-produce ต้องทำยังไงการออกอากาศสดต้องทำยังไงการไปถ่ายทำรายการที่เป็นเทปต้องทำยังไงเราเห็นภาพกว้างทั้งหมดแล้วเราเห็นหมดเลยว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนจะเป็นสื่อชิ้นหนึ่งเนี่ยมันผ่านใครบ้างกระบวนการอะไรบ้างจนสุดท้ายก็
อืม อืม
เราก็พอรู้ละ เราก็พอรู้แล้วว่ากระบวนการผลิตสื่อทั้งหมดมันเกิดขึ้นอย่างไร
อืม
รวมไปถึง ก็โชคดีด้วยความที่เป็น background เป็นนักข่าวภาคสนามเราก็เห็นละวิธีลงสนามต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงดีลกับคนอื่นยังไงดีลกับคนนี้ยังไงติดต่อคนอื่นยังไงเวลาไปสัมภาษณ์แขกเตรียมประเด็นอะไรบ้าง
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะโชคดีแล้วกันว่าทำตรงนี้จากวารสารที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดค่อยๆขยับขยับขยับ จนสุดท้าย มีโอกาสได้ไปนั่งจัดรายการด้วย เราก็ยิ่งเห็นอีกว่า
อ๋อ
คนหน้าจออย่างอาจารย์
ครับ
โอ้ไม่ใช่มาถึงปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย
อืม
มันต้องอาศัยประสบการณ์ต้องอาศัยข้อมูลต้องอาศัยหลายๆเรื่องทั้งเรื่องของอยู่หน้ากล้องต้องทำยังไง
นะ ใช่
ต้องมองกล้องฝั่งไหนอะไรยังไง มันก็ต้องใช้ skill ที่มันหลากหลายมากๆจนแบบ
อืม
เฮ้ยตอนแรกเราก็อยู่เบื้องหลังเฮ้ยทำไมคนนี้หลาย take จังทำไมคนนี้ทำไม่ได้ทำไมเฮ้ยก็เห็นท่องอยู่เบื้องหลังทำได้ดีนี่ทำไมพอ5 4 3 2เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ลืมผมว่าโอเคฉันเลยเข้าใจ
อ่า
ฉันเลยเข้าใจว่าไอ้เบื้องหลังไอ้เบื้องหน้า
อืม
หรือไอ้ก่อนที่มันจะเกิด product project อะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องทำยังไงทั้งหมด
อืม
อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มา ก็จะเห็นเลยว่า ไม่มีอาจารย์ จริงๆจังๆขนาดนั้น
อืมเพราะมันมาจาก
ทุกอย่างเกิดขึ้นจาก
ลงไปทำ
ครูพักลักจำเฮ้ยเขาทำกันยังไงวะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปอาศัยความ humble ของตัวเองนอบน้อมถ่อมตนเป็นยังไงครับอาจารย์เทคนิคเป็นยังไงครับเฮ้ยพิธีกรก่อนจะคุยกับแขกที่แบบเป็นผู้ใหญ่ได้เขาเตรียมตัวยังไงโอ้ checklist มาเลยคำถาม30คำถาม
อืม
แต่พอเอาเข้าจริงไม่เกี่ยวเลย โอ้ได้เรียนรู้เยอะครับอาจารย์ได้เรียนรู้เยอะ
ครับ แล้วข้ามมาได้ไงเราอยู่ traditional media นะ
ครับ
แล้วมาเป็น media ยุคใหม่ กับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมันมาเริ่มต้นได้ยังไง
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับ ต้องสารภาพตรงๆว่าโดยหลักโดยส่วนตัวเนี่ยก็ค่อนข้างไกล จาก Chronicle จริงๆเรื่อง Startup Learning แต่ว่าทีนี้เนี่ยเหมือนกับเราก็เคยแบบไปหย่อนใบสมัครสัมภาษณ์งานที่ต่างๆไว้ตามจ็อบต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์
ครับ
ก็มี HR ของ Chronicle โทรเข้ามาแล้วบอกว่า
ฮะ
สะดวกไหมChronicle นะเป็นบริษัทนี้นะอยากจะขอนัดสัมภาษณ์ในตำแหน่งโปรดิวเซอร์
อืม
เรา ก็ชั่งใจอยู่ตอนนั้นแบบยังไงดีนะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเรียวต่อพอดีครับเหมือนกับว่าก็มีสื่ออีกที่หนึ่งเขากำลังเตรียมตัวจะไปละก็เลยแบบอ่ะ
ครับ อืม
ระหว่างนี้ไม่เป็นไรขอเวลาสั้นๆมาสัมภาษณ์หน่อยละกัน
อ่า
ก็ได้มีโอกาสเข้ามาสัมภาษณ์แต่ก่อนสัมภาษณ์เนี่ยเราก็พยายามค้นคว้าข้อมูลมากเลยนะเหมือนกับ
ว่าบริษัทนี้ทำอะไร
Chronicle คืออะไรใช่ทำอะไรมันคืออะไรก็พบว่าเป็นทำแพลตฟอร์ม แล้วก็เราก็มีคอนเทนต์ไหมนะตอนนั้นก็ยังตอบชั่งใจไม่ได้แต่เราก็เป็นขุดลึกถึงประวัติของ Chronicle เหมือนกันว่า Chronicle ก่อตั้งโดยใครCEO ชื่ออะไรแล้วก็ทุนจดทะเบียนเฮ้ยทุนจดทะเบียนก็มีเฮ้ยอ๋อเป็นบริษัทลูกของบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช้ได้นี่โครงสร้างเริ่มใช้ได้น่าสนใจอ่ะลองดู
อืม
ก็มีโอกาสได้คุยสัมภาษณ์กับ CEO ชื่อคุณปูนกร ก็ พอคุยปุ๊บ ก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อสุดท้ายแล้ว Chronicle ณตอนนั้นเนี่ยก็คือหลักๆก็เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพทำแพลตฟอร์มแล้วก็กำลังจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากร
ครับ อืม อ่า
พอคำว่าทำคอนเทนต์ที่พัฒนาบุคลากรเนี่ยอาจารย์ ผมนึกภาพถึง คอนเทนต์แบบนี้มันจะทำยังไงเนี่ยตอนนั้นนะ แล้วเราก็นึกภาพไปถึงคอร์สออนไลน์สมัยก่อนที่แบบ มีสถาบันหนึ่งมีวิทยากรมาแล้วก็มานั่งกด clicker แล้วก็ข้างหลังก็ขึ้นเป็น background แล้วก็เปิดสไลด์ปึ๊กปักปึ๊กปักผมก็
อ่า
โอ้ย ฉันให้ฉันทำอย่างนี้เหรอ
อ่า
ให้ฉันทำแบบนี้เหรอ จนได้คุยกับ CEO แหละแล้วก็เหมือนกับว่า CEO คนนี้ก็เป็นคนที่น่าสนใจมากเราไม่เคยทำงานหัวหน้าแบบนี้
ครับ
เป็นหัวหน้าที่เหมือนกับให้พื้นที่เรามากให้
อืม
ไอเดียการสร้างสรรค์แล้วก็คุยแล้วรู้สึก connect เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอยู่กับ leader หรือว่าหัวหน้าที่แบบเหมือนกับถ้าวงการสื่อ หนักแน่นจริงจังเอาอย่างเงี้ยต้องสู้ต้องแข่งต้องฟาดฟันต้อง
ต้องฟันต้อง
พอมา คุยกับ CEO ที่เป็นคุณปูนก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะลองทำงานกับ CEO ท่านนี้ น่าสนใจมากๆก็เลย กลับไปชั่งใจอยู่ปักปักก็สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าโอเค ฉันอยากจะลองทำงานเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบุคลากรแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพด้วย แล้วก็มีธงมาเลยว่า ฉันจะต้องลืมภาพของคอร์สเรียนเก่าๆแบบนั้นให้ได้แต่นี่คือ
<laughs> ยุคกดสไลด์ปิ้งไปปิ้งมา
ใช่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 ฉันจะต้องรื้อภาพตรงนั้นให้ได้
นั่นเกิดมากี่ปีแล้วเหตุการณ์นี้
ก็ตั้งแต่วันที่ผมทำงานจนถึงคนที่เขาฝั่งนี้ก็ประมาณ4 ปีกว่า
เปลี่ยนไปเยอะไหมรูปแบบของมีเดียยุคใหม่กับ Chronicle วันนั้นที่เราเข้ามากับวันนี้ภาพของมีเดียยุคนี้ ที่เราทำอยู่นะ
เปลี่ยนไปเยอะเพราะว่า ถ้าโดยบริบทของ Chronicle อะครับฝั่ง production กับ content production เองเนี่ย ก็มีความเหมือนกับ casual ขึ้น เราจะพยายามสลัดภาพเดิมๆจากนั้นแต่ว่าเนื้อหาต้องอยู่ครบ วิทยากรที่มาต้องมีการให้น้องในทีมเข้าไปช่วย support ทีม editor ก็ต้องมี standard design ก็เหมือนกันทำกราฟิกยังไงให้แบบ user ได้เรียนรู้เห็นชัดที่สุดคาเมล่าถ่ายทำยังไงให้อาจารย์แต่ละท่านออกมาดูดีที่สุด
อ๋อ
มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วทีนี้เราก็ใช้เรื่องของตัวแพลตฟอร์มเข้ามาช่วยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำ document ต่างๆมี test มี assignment นู่นนี่นั่นเข้ามาช่วย support ทำให้เหมือนกับ user เนี่ยได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองจริงๆไม่ใช่มา
แสดงว่างานเราวันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการมุ่งทำสื่อแล้วมันกลายเป็น
ครับ
เพิ่มเติมหลายเรื่องที่มากกว่าการทำสื่อ
ใช่
เพราะต้องการให้คนดู
ใช่ครับ
เข้าใจคอนเทนต์ให้มากที่สุดนั่นเอง
ครับ เพราะว่าเราต้องเชื่อก่อนว่าเหมือนกับคนดูแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเขารู้แล้วเขาเรียนแล้วเนี่ยเขาต้องได้ เนื้อหาได้เรื่องของเทคนิคต่างๆไปจดจำบ้าง ไปเจอสถานการณ์ที่ต้องทำยังไงรับมือกับลูกน้องยังไง leader ที่ดีต้องเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งการ commu ที่ดีต้องเป็นยังไง และนำไปฝึกฝนพัฒนาต่อแล้วเขาก็จะมี feedback loop เกิดขึ้นของเขาเอง เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเขาเรียนแล้วคุณเก่ง 100% ไม่ได้ แต่คุณเรียนแล้วคุณต้องมีเทคนิคอย่างคอร์สของดร.พีก็เยอะแยะเลยเทคนิคเต็มเลยนะครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่อยู่กับ traditional media ลูกน้องกี่คน
ครับ ตอนนั้นลูกน้องประมาณ2คนเต็มที่
แล้ววันนี้
วันนี้20คนแล้วครับ
มันมีอะไรที่มันแตกต่างความยากทักษะอะไรที่เราต้องเพิ่มไหมกับการทำงานกับคนโดยเฉพาะเด็กกว่าเราด้วยนะ
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ challenge มาก
ดีๆนะลูกน้องฟังอยู่นะ
2คน ครับ อาจารย์ครับ2คน2คนนี้มองตาก็รู้ใจ ตื่นขึ้นเช้ามา clock out clock in เข้ามาหน้าประตูเจอหน้ากันโอเค รู้ละ
ว่าต้องทำอะไร
ต้องทำอะไร เราก็มีหน้าที่แค่โอเคเดี๋ยวเรามา recheck กันมาอะไรกัน แต่พอ20คน
อืม
20คนแล้วมันไม่ได้20คนด้วยเส้น role อย่างเดียวด้วย
อ่า
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยคือโปรดิวเซอร์แล้วก็จะมีน้อง co-producer
อืม
role เดียวกันเส้นเดียวกันดูแลน้องๆง่ายเพราะเราทำบทบาทคล้ายๆกันแต่พอมาเป็น
คือบทบาทคล้ายๆกันนะ
production lead ที่นี่ปุ๊บเหมือนกับว่า คุณจะต้องเจอโปรดิวเซอร์คุณจะต้องเจอ editor คุณจะต้องเจอคาเมล่าคุณต้องเจอครีเอทีฟและดีไซเนอร์และที่สำคัญแต่ละคน มาจากสายงานที่ต่างกัน
อ๋อ background ก็
ไม่ได้มาจากสายไม่ได้มาจากข่าวผมคุยกับคนอื่นที่บอกว่าเป็นข่าวคุยไม่ได้คนละเรื่อง
background อ่า
มันคน บางคนมาสายเอเจนซี่
อืม
บางคนมาสายหนังบางคนสายมาจากสายโฆษณาบางคนมาจาก เพิ่งจบใหม่ก็มี
อืม
แล้วมันจะคุยยังไงอาจารย์ มันเป็นอะไรที่มัน challenge สุดๆเพราะแต่ละคนก็ถือตำรากันคนละเล่มเหมือนกัน
อ่า
คำคำเดียว record กล้อง บางที่ทำหนังหรือที่อื่น speed มันคนละคำหมดมันคนละภาษามันคนละ เรื่องหมดเลยไม่มันคือเรื่องเดียวกันแต่มันคนละ wording มันทำให้การสื่อสารข้างใน ก็ยาก และแต่ละคนมาอย่างอาจารย์พูดเนี่ย gap น้องเลยน้องจบใหม่ยังโอเคมาพร้อมเรียนรู้
อ่า
คนที่เริ่มมีประสบการณ์ขึ้นมาไฟฉันกำลังลุกโชน
อืม
ฉันกำลังมาหา challenger ในตัวเองฉันกำลังมาหาเวทีของตัวเอง gap ตรงนี้ก็มีหรือแม้กระทั่ง คนที่มีประสบการณ์ สูงๆและเยอะๆล่ะก็มี แล้วมันจะ mix and match กันยังไงอาจารย์ มันจะต้องมารวมกันยังไงมันจะเอาสิ่งที่แต่ละคนมี
อืม
มาแล้วแบบมาแล้วบอกว่า เฮ้ยคนนี้มาพี่ผมอยากได้อย่างนี้เอาเลยพี่ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเอาเลยทีมก็เละ ทีมก็เละ มันก็เลยกลายเป็นว่า ก็จะเป็นความโชคดีของผมด้วยว่า เหมือนกับเราอยู่ในเรื่องของการพัฒนาคนคอนเทนต์ที่มันเกิดขึ้นมากๆเนี่ย
ครับ อ่า
มันก็ทำให้เราได้ซึมซับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อ๋อเขาเรียกว่าผลพลอยได้
ผลพลอยได้ใช่
เออ
แล้วก็พยายามหา standard ให้ได้ รวมไปถึง พยายามคุยกับ CEO เยอะๆก็เหมือนกับขอคำแนะนำหน่อยdirection ประมาณไหนให้เขาไกด์มาบ้างแล้วเราก็มา
อืม
run ต่อมาได้ต่อ แล้วเราก็ learning ไปกับเขาเรื่อยๆ learning นี่คือคำว่า learning นี่คือต้อง learning ทุกเรื่องอาจารย์ถึงแม้ว่าแม้กระทั่งบางครั้งเรา learning แต่เราแสดงออกโดยที่แบบว่า ฉันขอปัดก่อนนะ แต่ฉัน learning แล้ว
อืม
มาเสนอน้องมาเสนอพี่กุ้มเอาแบบ A ไหม โอเครับทราบแต่ขอปัดก่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยเราเรียนรู้แล้วว่าน้องเอาอะไรใหม่ๆ
อืม
นวัตกรรมแนวทาง process ที่เขาผ่านมาเสนอแต่เราต้อง reject เพราะว่า เราต้องคิดถึงภาพกว้างทั้งหมด
อืม
เอา A ปุ๊บแต่คนอื่นที่ได้รับผลทางงานร่วมกับเรากระทบ หรือตอนนี้ A ที่เขาเสนอเนี่ยยังไม่ถึงเวลา เราก็ต้อง reject หรือแม้กระทั่งบางทีทำไปแล้วเราอาจจะเอา A ของน้องกลับมาก็ได้
อืม
ซึ่งเราก็ต้องรับมือกับตรงนี้ตลอด
อืม
คือต้องอยู่ที่ความเอมพัตตีด้วยแล้วก็เหมือนกับเราก็ต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีถึงแม้ว่าบางครั้งก็ยอมรับนะว่า อาจจะมีหลุดบ้าง หลุดบางทีก็หลุดเหมือนกับเราก็คนนะอาจารย์เราก็ leader แหละแต่บางทีเราก็แบบเจอมากๆหลายๆเรื่อง เราก็แต่ว่าสำคัญคือต้องลุกให้ไว
อืม
ล้มแล้วต้องลืมแล้วกลับมาเหมือนกับ มันก็เป็นความโชคดีของการทำวิชาชีพสื่อสายมวลชนเหมือนกัน
อ่า
ถ้าผมก็ไปยึดโยงของเดิมแหละ ถ้าเป็นสื่ออาจารย์ วันนี้เนี่ยประเด็นนี้ร้อนแรงมากเลยตื่นมาพรุ่งนี้ลืมมันนะอาจารย์
อืม
ประเด็นอื่นมาแล้ว คืออย่าจมผมใช้คำว่าอย่าจมกับเรื่องที่มันไม่ดีหรือว่าที่มันทำร้ายทีม ก็พยายามอะไรที่มันแบบเอ้ยวันนี้เราทำไม่ดี ปึ๊บพรุ่งนี้เอาใหม่
อ่า
ลุยกันใหม่
ลูกน้องเราเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
การทำงานกับคนรุ่นใหม่เราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง
โอ้ได้เรียนรู้มากเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าต้องยอมรับก่อน
อืม
เด็กยุคใหม่เนี่ยเขามาพร้อมกับ skill ที่เหมือนกับเขามี skill ที่เยอะมากเขามี skill ที่เหมือนกับตามเทรนด์ด้วย
ครับ
เขาเรียนรู้ตลอดต้องยอมรับอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลย
อืม
แต่ต้องอยู่ที่เราด้วยนะ
อืม
มันก็เหมือนกับเราก็ต้องเปิดใจเปิดกว้าง
ครับ
ถามว่าได้เรียนรู้อะไรจากน้องๆบ้างได้เรียนรู้เยอะเลยครับทั้งในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
เรื่องของ process เรื่องของการทำงานใน part production ต่างๆก็ต้องยอมรับก่อนอย่างที่เคยบอกแหละอาจารย์ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มาโดยตรงขนาดนั้น
อืม อ่า
แต่ถ้าเราไม่เปิดใจ หรือว่ายอมรับหรือเชื่อกันมี skill ความ trust ด้วย
อืม
มันก็จะทำให้การ contribute ทีมไม่ได้
อืม
เราต้องยอมรับตรงนี้ก่อน แล้วพอน้องเขาเข้ามาเหมือนกับเฮ้ยพี่มีอันนี้พี่มีอันนี้เราก็ต้องมาเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็ decision ละเฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้เจ๋งอันนี้ใช้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวรอก่อน ก็ถามว่าได้อะไรบ้างได้ทุกอย่างอาจารย์ทุกวันมันเป็นการ learning อยู่แล้วครับ
พอเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยรูปแบบการทำงานการ move มันต้องไวแล้วมันมีอะไรที่เราต้องปรับตัวเพิ่มเติมอีกบ้าง
ครับ
วิธีการทำงานมุมมองตรงไหนที่มันต้องเพิ่ม
ปรับหมดเลยครับอาจารย์ การ adaptive เนี่ยต้องไวมากๆเหมือนกับว่า มันเป็นคือพอเราพูดถึงคำว่า content media เนี่ย
ครับ
กับสตาร์ทอัพมันค่อนข้างไกลๆเหมือนกันนะตอนแรกๆแต่ตอนนี้เหมือนกับเราพยายามเอา
อืม
process ของเรื่องของการทำสตาร์ทอัพ เข้ามาทำใน production
เออ
production มี squad team มันก็คือ Scrum มันแหละ
อ่า
production ใช้ Agile ปรับตัวยังไง production มีเปิด sprint ก็คือเป็น daily meeting ทุกวัน
อืม
เราพยายามใช้การ adaptive
ซึ่งตอนทำข่าวมีไหมคำพูดนี้ Scrum
ไม่มี ไม่รู้จักเลย
อ่า
ไม่ใช่เลยอะไรไม่รู้ไม่มีมา daily อะไรกันด้วยซ้ำ
สกรรมไม่เคยมี
ไม่มีการใช้โปรแกรม ClickUp ไม่มีการใช้ Miro ไม่มีทุกอย่างมันเรียนรู้หมดเรียนรู้ตรงนี้หมดแล้วก็เป็นการ blend mix กัน ให้มันเข้ากับ production มันก็ไม่เชิงว่าแบบจะไป dev ขนาด 100% มันก็อาจจะยังไกลๆหน่อยอาจารย์มันก็ต้องมีการมาผสมผสานแล้วก็พยายามบอกทีมแต่ละครั้งว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน process นะเราจะใช้เครื่องมือนี้นะเราจะมี process นี้ขึ้นมาเพื่ออะไรทำไปทำไมเราจะมีเครื่องมือนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรทำไปทำไมแล้วทุกคนต้องมาใช้นะ
อืม
ทุกคนต้องมาเรียนรู้กัน ทุกคนทุกวันนี้ในทีมทุกคนทำ ClickUp เป็นหมด
อืม
ClickUp ก็คือกับว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเหมือนกับเราทำคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาทำคอร์สอาจารย์ทำโปรเจกต์อาจารย์
ครับ
โปรดิวเซอร์ create task นี้ขึ้นมาแล้วทุกคนก็เข้าไปทำกัน editor ทำเสร็จแล้วก็เข้าไปกดกันทุกคนได้ใช้หมด
เหมือน sharing เห็นกันหมด activity ต่างๆใครรับผิดชอบตรงไหนอย่างไรใช่ไหมก็เป็นกลุ่มคล้ายๆ
ใช่ ใช่ครับ
Project Management ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่เป็น tool ที่ collaborative กันบนแพลตฟอร์มเนาะ
ใช่ครับ เปลี่ยนหมดเลย
มันก็กลายเป็น traditional media แล้วกลายเป็น modern media
ครับ
แต่มันมีความเป็น tech เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่ง่ายนะสำหรับคนที่อยู่ในโลกเก่าแล้วมาต้องมาปรับตัวแบบนี้
ก็ค่อนข้าง challenge เยอะครับอาจารย์ เราเปลี่ยนเราปรับคนเดียวไม่พอ ทีมต้องปรับด้วย
อยากจะแนะนำน้องๆยุคใหม่ไหมว่าสื่อยุคถัดไปที่เราเห็นเนี่ยภาพของสื่อในอนาคต
ครับ
เราคิดว่ามันจะไปยังไงต่อไป
อ๋อครับ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ายิ่งยุคใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทุกคนทำสื่อได้หมด เดี๋ยวนี้เด็กน้องๆเนี่ยเก่งกว่าพวกผมอีกนะอาจารย์
เออ
มีดีไวซ์มือถือเครื่องเดียวเขาเดินไปทำบล็อกถ่ายทำเองนู่นนี่นั่นเอง
ครับ
แล้วก็มีวางแผนนู่นนี่นั่น ผมแนะนำว่าอย่างนี้ดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องค้นหาตัวเองก่อน
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าตัวเองอยากจะเป็นสื่อชอบอะไร
อืม
ชอบที่จะเรียนรู้เรื่องอะไร เอาให้ชัด แล้วต้องถามตัวเองว่าการที่เราเดินถือดีไวซ์มือถือหรือกล้องออกไปถ่ายทำเนี่ย เรามีความสุขกับมันหรือเปล่า
อ่า
ถ้าเรามีความสุขกับมันลุยเต็มที่แต่ถ้ายังรู้สึกว่าเป็นการค้นหา ก็ต้องทำให้เยอะหมายถึงว่าคุณอาจจะตอนนี้ชอบแต่งหน้า vlogger อะเครื่องสำอางรีวิวเครื่องสำอาง กำลังค้นหาอยู่เอ้ยเห็นคนก็ทำท่องเที่ยวกันก็ลองไปทำแล้วพยายามค้นหาตัวเองให้เจอ ไอ้นี่คือเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งก่อนแล้วพอน้องๆเนี่ยค้นหาตัวเองเจอแล้วปุ๊บ คราวนี้ไอ้เรื่อง tool อุปกรณ์
ฮะ
ศึกษาตามความรู้ทำพวกอินเทอร์เน็ตเรื่องเดี๋ยวนี้มันสื่อมันเยอะแยะมากมายมันมี
ครับ
ก็ค่อยๆดู budget งบประมาณแล้วก็ค่อยๆซื้อมาศึกษาเปิดนู่นนี่นั่นเรียนรู้เพราะว่าเครื่องมือเนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนไว
ครับ
มันเปลี่ยนไวก็คือว่าตามไม่ทันว่าตอนนี้เขาใช้อะไรอยู่ประมาณนี้งบประมาณนี้แล้วพอเรารู้เครื่องมือปุ๊บ อันที่สามก็คือว่า สิ่งสุดท้ายที่ ผมอยากแนะนำเด็กจริงๆนะก็คือ ความอดทน
อืมเอาทน
คุณต้องอยู่กับความอดทนให้ได้ มันไม่มีผมว่ามันมีแต่มันน้อยตรงที่แบบว่าคุณทำคอนเทนต์แล้วปึ่งเดียวแล้วแบบรู้ฟังเลย
ปั้งเลย
มันมีในเมืองไทยนี่มีเยอะแยะเลยโอ้ไปเปิดดูรีวิวเวอร์อายุเท่านี้มีบ้านเป็นสิบสิบล้าน แต่คุณยังไม่เห็นว่าแล้วคนที่เขาทำแล้วมันไม่ได้ล่ะ
อืม
มันก็มี ก็อย่างที่บอกว่าคุณต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็ศึกษาหาความรู้ถ้าเทรนด์มันเปลี่ยนไวและสุดท้ายคืออดทนและเชื่อในตัวเอง
ใช่ อย่างเรื่องราวของกลุ่มนี้ก็ชี้ให้เห็นหลายมุมนะครับว่ามันมาจาก unlearn relearn ก็คือเราเป็น Profile Learner นะครับถ้าเราอยากจะ success ไม่ว่าจะเป็นในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันชัดเจนที่สุดก็คือต่อยอดจากสิ่งที่เคยผ่านมา
ครับ
แล้วก็เรียนรู้ต่อไปเราจะได้อยู่ในกระแสและอยู่ในอาชีพนั้นต่อไปได้ก็ต้องขอบคุณคุณกลุ่มมากที่มาเล่าสู่กันฟังในเส้นทางอาชีพที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษานะครับก็นี่แหละครับรายการ The Practical Original ติดตามรายการของเรากันได้นะครับอาชีพใดที่น่าสนใจหรือตำแหน่งใดที่เราอยากรู้ก็สามารถส่งมาบอกผมได้เช่นกันเราจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับวันนี้รายการของเราก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกันได้ในตอนต่อไปสวัสดีครับ